สวัสดีครับทุกคนครับ เช้าวันพุธที่ 19 เดือนตุลาคม 2565 นะครับครับ เช้านี้ครับผมก็เดินทางไปทำงานตามปกตินะครับ จากเส้นทางตัวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ผมขออัปเดทนะสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ อยู่ตรงบริเวณหน้า BigC หรือว่าตรงบริเวณหน้าถนนบ้านดินดำอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี้นะครับผมดูจากการประเมินด้วยสายตานะครับ น้ำน่าจะมีการลดลงระดับหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้อยู่บริเวณหน้า BigC ครับ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ รถสามารถสัญจรได้1เลนตรงกลางนะครับ ทางซ้ายมือครับ อันนี้ก็บริเวณหน้าเซเว่นบ้านดินดำนะครับ ถือว่าลดลงระดับหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ฮะน้ำก็จะเริ่มหนุนตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ที่ผมอยู่ตรงหน้าเซเว่นเลยนะแต่ก่อนยังไม่ลดถึงขนาดนี้นะครับ คราวนี้ก็ตัวที่สำคัญก็น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ครับรถมอเตอร์ไซค์ครับ เช้านี้ครับเริ่มเห็นมอเตอร์ไซค์สัญจรกันแล้วนะครับครับนี่ก็รถเก๋งครับ รถปิกอัพนะครับรถเตี้ยรถสูง รถมอเตอร์ไซค์ครับโอเคครับ ช่วยกันนะครับผมไปครับคุณป้า นี่ครับCivic RS ครับตัวเตี้ยๆครับก็ไปได้แล้วนะครับเคลื่อนตัวอย่างสบายนะครับ อันนี้ยาริสครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ผมขับช้าๆนะครับสงสารน้องๆนะครับ แล้วก็คนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับตรงนี้ครับก็น้ำลดแล้วฝั่งเลนทางผม ไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะครับ เทียบกับเมื่อ2วันก่อนที่ผมเคยถ่ายคลิปนะครับ ช่วงเช้าๆครับผมถ้าใครสามารถตื่นเช้าได้แล้วก็เดินทางช่วงเช้าได้ก็แนะนำเลยครับโอ้ตรงนี้น้ำลดลงค่อนข้างเยอะมากครับลดลงเยอะมากครับถือว่าเยอะจากจุดเดิมเมื่อ2วันที่แล้วตรงนี้ยังเป็นทะเลเล็กๆอยู่ที่ผมพูดในคลิปนะครับ ตรงป้ายน้ำลดแล้วครับน้ำลดลงเยอะมากนะครับฝั่งรถฝั่งอันนี้ก็ขับเคลื่อนได้อย่างสบายขึ้นนะครับรถจักรยานยนต์ก็สามารถเคลื่อนตัวได้ขับได้นะครับ ตรงบริเวณจุดนี้ครับถ้าเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยน้ำจะหนุนบริเวณตรงเกาะกลางถนนนะครับปิ่มแล้วก็กระเพื่อมมาทางนี้หมดเลยแต่ตัวนี้น้ำลดลงนะครับรถสไลด์รถอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับผมรถที่ให้บริการรถจักรยานยนต์เช้านี้ก็แสดงว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับผมไม่ชัวร์นะครับไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นผลจากบริเวณบ้านสะดำศรีนะครับอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบริเวณผนังกั้นแม่น้ำชีนะครับเกิดการขาดขึ้นมาความกว้างประมาณ50 เมตรนะครับผมแต่ว่าน้ำตัวนั้นมันไหลลงไปฝั่งทางฆ้องชัยกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยทำให้น้ำบริเวณน้ำชีตรงนี้ลดลงฮวบฮาบเลยนะครับ เพราะว่าตรงนั้นปริมาณน้ำไหลเยอะมากครับ ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ